ก็แยะเลยพี่น้องจ้ะ ใส่ผงนัวค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ คั่วจี้โปมคั่วจี้โปมจ้ะพี่น้อง อ้าวกรอบแล้วเสียงดังควบควบเลย สาม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มากินข้าวกันเด้อ อาหารมื้อนี้บ่มีหยังหลายดอก เอาก็เก็บข้าวกันก่อนอื่นนะพี่น้องจ้า ข้าวเหนียวจ้า อาหารมื้อนี้ก็มี อันดักแด้มื้อนี้อาหารบ้านๆเฮาเนาะดักแด้แล้วก็ จี้โปม จี้โปมแล้วก็ไก่ทอดลูกไส้แล้วก็ตำแตงเนาะพี่น้องเนาะ ตำแตงอะไรนี่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องจ้า ปลาร้าปลาร้าปลาร้าแจ่วปลาร้ากับพริกสด พริกสดแต่เป็นพริกขี้หนูนะจ๊ะ เป็นตอนๆเลยพี่น้องจ้ะ ปลาแดกปลากะลีปลากะดี นี่พี่น้อง ปลากะดีโอ้ยเฮีย ปลากะดีเป็นตอนเลยนะ มามามาพี่น้องนะ เอาอะไรมันหิว มากินเลยลูก มาพี่น้องนะจะแซ่บกันได้อจ้ะเด้อ นี่ก็สิ จับมาเลยนะพี่น้องจ้ะสดอย่างเดียวจ้ะ อืม อืม เข้ากันครับ อืม อ้าวเพื่อบอกพี่บอกน้อง ผักกาด กระลำเจียว หิวแห้ง รากขี้นกแน่บอกเกลือแน่แล้วหอมแน่ อืมอืม อืม คลิปนี้ตัดเยอะนะ อืมมันโดนกินเทือกกับแซ่บนี่พี่น้อง สดไป อ่ะเป็นตำแตงลูก หัดกินดูเนี่ย อืม กินได้ เนี่ยมันมัน อืมไปกินข้าวดีครับเนี่ย พี่พายแย่ลูกไส้เห็นมาเป็น ลองกินดูสิลูก
น่าจะไม่อยากกิน
แม่
ชอบชอบ นะ
ของอร่อยทำไหมครับ เอาปุ๋ยปลาแดกครับ เอามาแกงให้บักคำพี่น้อง เอาคำเปียก หลับจริงอ่ะ อืม อ้าวลูกญี่ปุ่นด้วย อืม ไม่กิน ว่าอร่อยนะเมื่อวาน
กินอย่างหอม
เอานี่ของมึง อืม ญี่ปุ่นพี่น้อง ขี้โปมกับมัน ดักแด้กับมัน เอา สวยมากเลยพี่น้อง อืม มันครับ อืม พี่น้อง ว้า ตักถือต้นมะขาม อืม กบ อืม แบบนั้น อืมต้องไปแดก ไม่สิ พวกตำเนี่ยนะพี่น้อง ถ้าเขาตำใส่บักขามนะ รสชาติเปลี่ยนไปก็ตำใส่บักนาวนะ เพราะว่าบักถั่วเพราะว่าบักฮุ้งเพราะว่าบักแตง ถ้าตำใส่บักขามนี่รสชาติมันสิออก หวานเปรี้ยวอยู่แต่ว่ามันหวาน เพราะงั้นคือมันจะแซ่บกันนะ อันนี้อย่าไปทอดนะพี่น้อง ดังครอบครอบครอบเลยมันกรอบ มันจะกรอบกรอบนอกนุ่มใน ทอดไส้ใบ เตย ทอดให้ใบเตยหอมๆตักขึ้นนะพี่น้องครับ ตักขึ้นแล้วครับ ซอสปรุงรสลง ใส่หลายแล้วมันจะเข้มใส่น้อยนึงนะครับ ผงปรุงรสลงนิดนึง แล้วก็ไอ้ เนี่ยนะพริกไทยป่นสิบๆลงแล้วครับโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันเอาแล้วมาแซ่บ อันนี้ด้วยกัน ส่วนเดียวกันด้วย อันนี้ไม่ได้ทอดไม่ต้องคั่วเอา พอทอดแล้วไม่ได้กรอบ อันนี้เพิ่นเอาขี้มันออกแล้วทอดยันน้ำมันมันเข้าหลายนะ ใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่ไหม
อิ่มแล้วครับ
อืม ไม่เอา โอ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ดพี่น้องเผ็ด เห็นตำแตงสีสีนะพี่น้องเผ็ดนะ ใส่พริกขี้หนู สีบแดงก็จริงแต่เผ็ด อืม เนี่ย มันมาก คือมัน มันไม่ดี
ไม่ชอบอะไร
อาหารหากินยากเนี่ยรู้ไหม อืมบอกเลยได้มาแต่ละตัวเนี่ย รู้ไหมเขาไปทำอะไรมา ฮะ
อืม
เนี่ย ไปขุดเอา ไม่ให้รู้ กว่าเขาจะได้มาแต่ละตัวละตัวนะไม่หาง่ายๆลูก อันนี้เหมือนกัน พอเขาจะเลี้ยงโตเนี่ย จะเป็นหนอนตัวเล็กๆทีแรกก็จะเป็นไข่ก่อน เนี่ย รู้ไหมว่าเขาเอาอะไรให้มันกิน
คืออะไรครับ
เนี่ยเรารู้ไหมเขาเอาอะไรให้มันกิน
อะไรไม่กิน
อืมเนี่ยปลูกไว้หน้าบ้าน
หรือไม่
ต้นหม่อนนะ ตัวเนี้ยแถวบ้านนอกอ่ะ จะทำเป็น ขุดดินก็จะทำเป็นโขยดินขึ้นมาข้างบน แล้วเขาก็เขี่ยออกเขาก็หารูมัน เขาก็หารูเจอเขาก็ขุดตามรูลงไปก็ถึงจะเจอตัวมัน ไทยบอกอีกแล้วครับโอเคได้ครับพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดด้วยพี่น้องเด้อฝากพี่ตอนน้องพี่น้องค่ะของอีสานหายาก บ้านเท่าสิหาว่ายากแต่เท่าปีเนี่ยแพง ลูกเราก็บาทด้วยพี่น้อง อืมมันสองอย่างลูกเราก็บาทแล้วยังหาหายากหาบ่มีด้วยนะ อันนี้เขาไม่กินด้วยนะแต่ว่าลูกเราเราก็บาทกัน ไหนพูดเพราะๆที่ คุณผู้ชมอยากได้ยินเสียงลูกชาย
ตอนนี้ก็ อิ่ม อิ่มอิ่มกันแล้วนะของเนี่ยนี่ยังยังไม่ได้กินเลย
<laughs> แล้วทำไมไม่กิน
นะแต่ผมไม่ไม่ค่อยติดใจกับแมลงเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยติดใจกับมะเร็งเท่าไหร่
นะ ฝากที่นี้ก็นะที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆปู่ย่าตายายให้เขาให้เขามาดูนะครับคลิปเราจะได้เติบโตมากขึ้นนะเราจะได้มีผู้ชมมากขึ้นครับ
อืม
เราจะมันจะได้ออกสู่สาธารณะนะคนดูจะได้เยอะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปครับถ้ามีใครอยากให้ผมนะอยากให้กินอะไรอยากให้ผมทำอะไรบ้างกินอะไรเม้นมาได้เลยครับ ก็ครับ นะตอนนี้ก็แสดง ความยินดีด้วยนะครับสวัสดีครับ